โอเคนะครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับซึ่งวันนี้ผมเนี่ยก็นั่นแหละจะมาละหัวเลยปืนแมกมานะครับซึ่งเป็นปืนที่มีคนขอมาผมว่าปืนเนี้ยน่าจะโหดนะแล้วก็ล่านี่ยังง่ายเลยว่าไอ้ skill X มันเนี่ยทุกคนดู skill นะ ดูมันยิง ยิงไปเส้นตรงก็ยิงรัวๆด้วยผมไม่แน่ใจนะว่ามันตัดเคนหรือเปล่านะครับแต่มันรัวอยู่อะdamage ก็น่าจะแรง น่าจะล่าได้อยู่แล้วมั้งโอเคเหมือนเดิมถ้าตัดของแต่งนะถ้าตัดก็ จะเป็นของสายปืนเช่นเคยของแต่งก็เป็นของโล่ดิเวทานผมกันโดนตีนเยอะๆนะครับ โอเคแล้วไปเริ่มล่ากันเลยดีกว่า โอ้พี่ชายแม่งเอากันในลาวาแล้ว จากตอนแรกอยู่เกาะอุซบแม่งล่อกันบนลาวาเลย โอเคผมควรฆ่าประตูก่อนนั่นจะเป็นสิ่งที่ผมควรทำเพราะว่ามัน กดลาวานะครับ ซึ่งนั่นนะผมก็เล่นคู่กับยามาเหมือนเดิมอุ้ยอุ้ย อุ้ยมันแรงเนี่ยรอบละ600โอเคกูโดนลุมเลย โอ้พี่ชายครับพี่ชายครับ สวยดีนะผมที่ผมยังรอดนะครับ ขอดูดหน่อย วี เปิดเผากันเลยอ่ะแม่งลุมมุยอะ ทำไมเป้าหมายแม่งเล็งคนเดียวหมดเลยวะเนี่ย ว่ายไม่โดนในน้อง สวย มา โอเคครับผมทีนี้ได้เวลาสวนกลับกันแล้วครับ มี V4 แล้วอะทำไมอะ มาดิ ให้หมดอะให้หมดอะสวย ว่าแล้วต้องโดนลุมแน่เลยแม่งโคตรแผนลวงอะ ไม่เป็นไรครับผมระดับนี้ โดนมันนับไม่ถ้วนหุย โอเคครับใช้แล้วรีบปล่อยนะครับทุกคน skill มันจะเบาตอนแรกมันจะแรงแล้วจะเบาตอนท้าย โอเค ไปไหนเอ่ย ปึ๊บ สวย ทำไรเพื่อน เอาโดนโดนโดน โดนลาด โดนลาด โอเคเราฮิวก่อนนะครับโดนลาดไปตะกี้แม่งไม่ได้เลือดนะครับนวล โอ้ อุ้ย เข็นแตก แม่ ผิดพลาดทางเทคนิคเว้ย เคนแตกแล้วก็มีสายผลซึ่งควรเปลี่ยนของแต่งนะครับสายผลคือไอโลรีเวียมันไม่ได้กันนะครับ หาอะไรนี่มันถึกๆกันบอกสายปืนไงวันเนี่ย มาดิ โห1-1นี่มันชิว เพื่อน ดูดิปืนมัน damage แรงจริงนะเนี่ย เว้ยทำเป็นเล่นน่ะ นี่ขนาดปืนโลหนึ่งนะเว้ย damage แม่งโคตรแจ่มอ่ะเอาไอ้ตัวนี้ก่อนแม่ง support เพื่อนนะครับ เน้นค่า support ก่อนค่อยไปฆ่าตัวหลักนี่ดีอยู่มั้ง ให้เดา เว้ยจะหนีไปไหนวะ จับว่าว อ๋อตัวหลักมันอยู่นี่นี่หว่า เคนแตก เคนแตกนี่ อยู่นี่เว้ย อ๋อแต่มันหลุดง่ายอยู่นี่หว่า ว่าแล้วต้องเปิดจะเปิดแต่แรกอะ แม่รักหมัดนี้จริงๆเลย ดูเลือดน้ำมันเหรอ สวยเคนหมดแล้วว้าย นรกมาถึงแล้วไอ้น้องเคนหมดเนี่ย บายบาย อุ้ย อุ้ย อุ้ยพี่ชายเล่นกดลาวาอีกแล้ว กลัวจริงๆแน่นอนครับเราจะอยู่บนอากาศก่อน เป็นนกอินทรี sorry อ๋อมาไดโนสองคน เจ็บหนึ่ง สวยตัวที่ผมต้องฆ่าไปดูดเลือดตรงนู้นละ แม่ เป็นแบบสายดาบนะบอกเลยโคตรอิ่มอะ bye bye เพื่อนห่วงเลือดกันไหมนะ แม่งจะหิวเลือดอย่างเดียวเลย โอ้ทุกคนเนี่ย damage ว่าโอ้ย อุ้ย ยิงทีมีแสบอะแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเปิดเคนได้หรือเปล่านะทุกคนก็ลองไปลองเปิดให้ผมดูแล้วกัน ไม่รู้อะ <laughs> ใช่ป่ะไอ้หนุ่ม ฮะเพื่อนไม่เลิกนะ โอ้เคนแตก เฮ้ยมาใหม่มาใหม่ เฮ้ยไอ้ดาบตรงนี้เนี่ยที่ผมโดนแม่งยุ่งแล้วผมก็ตาย ตาย อุ้ยเคน โอ้ย ตาย ไอ้มันหนีไม่ได้ ไม่ให้หนี เออตามกัดเรื่องมึงเว้ยไม่สน แม่งเล่นอย่างนี้อีกอะ บ๊ายบาย yeah
มีอีกไหมไอ้งามไส้
อะไรทำไร โอ้แม่ง โลกนี้ไม่มีแต่ปลาไหลว่ะ สู้ไม่ได้แม่งก็เล่นทางน้ำแล้ว ทางบกสู้ไม่ไหวดิ โอ้เก็บโปะหมด เก็บโปะหมดบิดดิ บิดบิดดิโดแล้วเป่าคาถา ตามมาด้วย มาครับมาสอนวิธีเล่นนะครับผมก็คือเรายิง skill Z คือ skill Z ของไอ้ปืนเนี่ยคือเราตัดไปเลย skill มันโดนยาก damage เบา แต่ข้อดีของมันคือตัดเคนใช่ skill Z ตัดเคนผมเคยลองมาแล้ว แค่จีก็ตายอ่ะ เหมือนใช้ผลแสงใน GPO เลยจีคนไม่กี่ทีก็ตายแล้ว แม่ ฟาร์มเปิดเผาอยู่เหรอ มานี่มาเพื่อนเดี๋ยวช่วยทำให้เปิดเผาให้เร็วๆ อุ้ยอ้าว มันใช้ skill ออกได้ อู้ ขอบคุณว่ะเพื่อน เอาละแม่ง warp อีกอะ โคตรเกลียดแม่งเลยว่ะแม่งเล่นเคียวเนี่ย อู้ อู้ reflex ไวสรุ่นเว้ย มาครับผมจะพาไปอยู่ข้างในมิติมันจะได้เปิดไม่ได้นะ จบแล้วเพื่อน อุ้ย อุ้ย อุ้ยเกือบตายนี่เกือบตายนี่ ดีนะครับผมรีบกดสแปมไม่งั้นได้ตายลาวาอีกรอบนึงแน่ โอเคโดยรวมก็ถือว่าเป็นปืนที่ทุกคนไปหาเล่นกันได้ดีนะครับผมแค่ไอ้นี่เองตีบวกให้ damage มันแรงเพิ่มขึ้น 8% เองนะ ดูดินี่แค่ 8% เนี่ยดูมันตอดเลือดอะ แต่ก็นั่นแหละครับผมเป็นปืนที่เล่นยากอยู่นะเพราะมันมีดีแค่ skill เดียวอันนี้พูดจริงเลยเนี่ย skill ทำมาหากินเนี่ย skill X เนี่ยแม่งมีดีอยู่ skill เดียว เอ้ย แย่ละ ลุมหมา มันลุมอีกแล้ว อุ้ย skill หมด ขึ้นบนฟ้าก่อน จุดอ่อนพวกเองไงเว้ยเคยอยู่บนฟ้าไงนะ บ๊ายบาย มา ได้เรืออะไรน้อง เวลาล้างแค้นแล้วอ่ะ แน่ยัง โอเคมันเปิดเคนได้ แต่กี้น่าจะเปิดเคน บ๊ายบายสวย มาอีกมามาอีกมา อยากได้แบบแรงๆอะไรเงี้ย อุ้ยยามะแม่งปาดไกลเกินโมจิมา อย่าโดนผลมันล็อกนะครับโดนล็อกคือตะกี้ผมเกือบตัวระเบิดระเบ้ออะ สวย พลาดไป มาดิ เรียบร้อย skill Z เป็น skill ที่โดนยากอยู่เนี่ย น่าจะโหดแค่ skill X แค่ skill เดียวนะครับทุกคน เอาไปหาเล่นประปั่นกันก็ได้นะครับผม ปืนแม่งแรงจริงอ่ะ skill X ทุกคนต่อเลือดโคตรแรงอ่ะเปิดคู่กับ V4 เนี่ยเห็นปะ นั่นแหละปืนผมก็ไม่ได้ enchant เลยผมบอกเลยถ้ามา600ก็ enchant โหดนะโอ้โห ต่อทีอ่ะแม่งหายไปประมาณ 5,000 บวกได้อ่ะ มันเป็นปืนโลกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูดิ ต้องกดค้างด้วยนะครับแต่กี้ skill ผมเบิ้ล <laughs> ไม่ได้ skill ปุ่มเบิ้ล skill ปล่อยเองเฉยเลยหรือไม่ก็โดนตีเนี่ยโอเคไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับทุกคนเอาละก็นั่นแหละใครที่ชอบคลิปก็ลืมฝากกดไลค์กดแชร์ตามด้วยก็เจอกันครั้งหน้านะครับบ๊ายบาย